เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการผสม สัญญาณเสียงเข้าด้วยกันนะครับที่เราเรียกว่า mixing นะฮะ การผสมสัญญาณเสียงเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะจะช่วยทำให้ งาน ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจนะฮะ การผสมสัญญาณเสียงเข้าด้วยกันเนี่ยนี้ก็จะหมายถึงการผสมสัญญาณเสียงที่ได้จากการบันทึกเสียงบรรยายนะครับกับเสียงดนตรีที่นำมาใช้เป็น background นะฮะเอามารวมกันนะครับก็จะได้เสียงบรรยายที่มีดนตรีเป็น background จะช่วยทำให้งานนำเสนอของเราเนี่ยหรือสื่อของเรามีสีสันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็เริ่มต้นโดยการเปิดโปรแกรม Adobe Audition ขึ้นมานะฮะ เราจะต้องเลือกการทำงานเป็น Multi-Track View นะฮะ ถ้าอยู่ที่ Edit View ก็ให้เลือกเป็น Multi-Track View คลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น track ของเสียงเนี่ยหลายๆ track มีตัวเลข track 1 track 2 track 3 track 4นะครับ ทั้งหมดมี 128 track แต่เราเห็นเพียง 6 track ถ้าต้องการใช้งานมากกว่า 6 track ก็ให้ไปที่ track เสียงสุดท้าย เสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เกิด shortcut นะฮะไปที่เมนู Insert นะครับ เลือก Audio Track นะครับ เราก็จะได้ track เพิ่มขึ้นมาทีละ1 track ถ้าจะเอาอีก1 track ก็ไปคลิก track สุดท้ายนะครับ คลิกเมาส์ขวา Insert และอะไรครับ Audio Track นะก็จะได้ track เสียงอย่างนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่เราเลือกคลิกที่ track สุดท้ายเนี่ยเพราะว่า track ที่เกิดขึ้นใหม่มันจะ ตัวเลขต่อจาก track สุดท้ายมันจะเรียงกันไป ถ้าไม่คลิกที่ track สุดท้ายเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น track 6พอ track ใหม่ขึ้นมานะฮะกลายเป็น track ที่ 9 ก็คือ 6 และ 9 เดี๋ยวเราเองเนี่ยเราจะ งงนะครับ ทีนี้ในการผสมสัญญาณเสียงเนี่ย เรานิยม ใช้ สัญญาณเสียงบรรยายเนี่ยเป็น track ที่1นะฮะแล้วก็เสียงดนตรีเป็น track ที่2 track ที่ 3 ต่อไป นะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะทดลองผสมสัญญาณเสียงจากเสียงบรรยาย1 track แล้วก็เสียงดนตรี2 track เข้าด้วยกันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นไปที่เมนู Insert นะครับ Audio นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ชี้ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราเก็บ เสียงของเรานะฮะในที่นี้เป็นเสียงบรรยายรวมกับเสียงดนตรีนะครับ ผมไปที่โฟลเดอร์ตัวอย่าง ผสมสัญญาณเสียงนะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาแล้วก็ เลือก track ที่ 1 คืนสู่เหย้านะครับทดลองฟังเสียงก็คลิกที่ปุ่ม play นะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราเลือก Open นะครับ แล้วทำยังไง ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าต้องการเอา เสียงไปไว้ track ไหนเราก็คลิกที่ track นั้นนะครับ มันจะ Active โดยมองเห็นเป็นสีเทาถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะเราเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นไปไว้ที่ track ที่ 1 ได้นะครับโดยไปที่เครื่องมือที่เราเรียกว่า Move Copy Clip Tool นะฮะคลิกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ไปที่ track ที่เรา เอาเสียงไปใส่ไว้ผิดนะฮะกดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนมันขึ้นไป แบบนี้ นะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้วิธีใช้เครื่องมืออันหนึ่งไปแล้ว นะที่เราเรียกว่า Move Copy Clip Tool นะฮะ เอาไว้เลื่อนแล้วก็ไว้ Copy นะครับ ส่วนเครื่องมืออีก2อันเดี๋ยวผมค่อยอธิบายว่าใช้ยังไง นะฮะอธิบายเลยก็ได้นะครับเครื่องมือที่เหมือน iBeam เนี่ยเขาเรียก Time Selection Tool นะฮะเราจะเอาไว้เลือกเลื่อนเส้น time ตรงนี้หรือเส้นแสดงตำแหน่งเวลาจะใช้ ก็คลิกมันนะครับมันจะ Active แล้วเราต้องการให้เส้นแสดงตำแหน่งหรือเส้น time ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็คลิกนะครับมันก็จะเลื่อนมาให้เราซึ่งบางครั้งเราจะต้องใช้เส้นพวกนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้เป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าเป็น Hybrid Tool คือเป็น2ตัวรวมกันคือเป็น Time Selection Tool กับ Move Copy Tool รวมกันถ้าคลิกนะครับ ถ้าคลิกนะ คลิกเมาส์ซ้ายมันจะเป็น Time Selection ถ้าเราเลือกมาแล้วนะครับคลิกเมาส์ซ้ายเป็น Time Selection ถ้าคลิกเมาส์ขวาก็จะเป็น Move เห็นไหมครับ ใช้ได้สำหรับ คนที่ต้องการ All in One แต่ผมใช้แล้วผมงงผมก็เลยใช้2ตัวนี้แทนนะฮะคือ Time Selection กับ Move Copy Clip Tool ต่อไปนะครับต่อไป เราจะเอาเสียงดนตรีมาไว้ track ที่ 2 กับ track ที่ 3 ทำไงครับก็คลิกที่ track ที่ 2 ให้ Active ก่อน แล้วก็ไปที่เมนู Insert เลือก Audio นะครับ ไปที่2นะฮะไปที่ 2 แล้วก็ Open ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ต้องไปสนใจตำแหน่งมันนะฮะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ไปที่ track ที่3คลิก track ที่ 3 ให้ Active มันจะเป็นสีเทานะฮะ ไปที่ Insert นะครับ แล้วก็ Audio ก็เลือกเบอร์ 3 นะครับ แล้วก็ Open ขึ้นมา ทั้ง 3 อันนะครับ ทีนี้ ทั่วไปเนี่ยนะครับเราจะให้ เสียงดนตรี เริ่มต้น นะฮะส่วนใหญ่จะนิยมอย่างนั้น แล้วก็ตามด้วยเสียงบรรยาย เพราะฉะนั้น เราก็คลิกที่ track ที่2นะผมขออนุญาตใช้ Move ตัวนี้ คลิกที่ track ที่ 2 ให้ Active มันจะเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมา แล้วเราก็เลื่อนดนตรีนะฮะให้เข้ามาชิด นะครับ ด้านซ้ายมือสุดกรอบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการให้ดนตรีขึ้นไปนานแค่ไหน แล้วจึงตามด้วยเสียงบรรยาย นะฮะเราก็เลื่อนเส้น time นะฮะใช้เมาส์ชี้นะฮะแล้วกดเมาส์ซ้ายค้างไว้ ดูเส้น time เลื่อนเส้น time ไปนะครับ ต้องการกี่วินาที ผมเอาสัก8เอา7ก็ได้ประมาณนะครับ เอาประมาณ 7 วินาที 6 7 นิดหนึ่งเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดหน่อย ดูตรงนี้นะครับ ตรง time ตัวนี้ จะเห็นว่าประมาณ 7 วินาที หมายความว่า เรากำหนดให้ดนตรีเนี่ยขึ้นนำมาก่อน 7 วินาที แล้วเสียงบรรยายค่อยเริ่มนะครับทำไงครับ ดนตรีวิ่ง เราก็เลื่อน นะฮะคลิกที่ track ที่ 1 นะฮะแล้วเลื่อน ให้ คลิปเสียงบรรยายเนี่ยมาชนเส้น time นะฮะเส้น time ของเราชี้ที่ 7 นะครับ ก็แปลว่าเวลาที่ play เนี่ยดนตรีจะขึ้นมา ประมาณ 7 วินาที แล้วจะตามด้วยเสียงบรรยาย นะฮะผมขอเลื่อนคลิป 3 ไปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะฮะ เราก็คลิกที่ปุ่ม go to begin ตัวนี้นะครับ ก็ไปจุดตั้งต้น เสร็จแล้วทดลอง play เห็นไหมครับ แปลว่าดนตรีขึ้นมา ประมาณ 7 วินาที แล้วก็ตามด้วยเสียงบรรยาย นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คืออะไรครับ ก็คือว่า เสียงดนตรีมันดังกลบเสียงบรรยาย ให้ดูใหม่นะฮะ ผมเลื่อนไปแล้วกด play ใหม่
กาลเวลาผ่านไป แม้เนิ่นนานแค่ไหน
เห็นไหมฮะ
บานชื่น
เสียงดนตรีมันดังกลบเสียงบรรยายเราจะทำยังไง